สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม
Free Fire
ไม่ใช่ฟรีอะไรฟรีอะไร
ฟรีสไตล์
อยากให้มีครั้งที่3ฟรีอะไร
Free Fire ครับ
อยู่ในเกม Free Fire ครับทุกคน ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่าเอ้ยผมสองคนมาเล่นเกม Free Fire ได้ไงเอานัดถือให้ก่อนสาเหตุที่ผมมาเล่นเกม Free Fire ดูนี่นะครับผมลงคลิปไปเมื่อวานใช่ไหม
ใช่
แล้วสรุปผมให้เลือกดูนะ เนี่ยผมบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากให้เล่นเกม Free Fire ให้กด1แต่ถ้าไม่อยากให้เล่นให้กด2อ่ะแล้วดูคอมเมนต์ครับดูคอมเมนต์นะดูครับ ดูครับมีแต่หนึ่งเลยครับคือขอมาจะไม่ให้เล่นได้ยังไงน้องๆขอมาขนาดนี้เราก็ต้องเล่นให้น้องถูกไหมล่ะ
เราจะเล่นด่านไหนจะเล่นยังไงแล้วจะไปยังไงวะจะชนะไหม
ไม่รู้รู้แต่ว่าอยากให้พี่ทำคลิปเกม Free Fire พี่ก็ทำให้แล้วก็ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยคือกดติดตามคงไม่ยากเนาะทุกคนนะพี่สองคนทำให้ขนาดนี้แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อย EP แรกของเราเลยสำหรับเกม Free Fire นะทุกคนเดี๋ยวผมจะเล่น
ไต่แรงเลยไหม
ไต่แรงเลยดีกว่า
ไต่แรงเลยนะ
ไต่แรง คือก่อนอื่นนะผมบอกก่อนเลยนะครับว่าผมสองคนอ่ะเคยเล่นเกม Free Fire มาก่อนแล้วแต่นานละเลิกไปแบบหลายปีบอกว่า
เป็น 10 ปีอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ถึงแต่หลายปีอยู่อ่ะเพราะว่าเลิกไปเพราะว่าแบบมีแต่คนอ่อนๆไอเราก็แบบเก่งแบบตึงเลยไม่มีใครสู้ได้เลยแบบกระดกหัวนี่โป้งโป้งนัดเดียวอะไร
อย่าไปโม้ดิเวลาเล่นจริงมันจะอายเขาเดี๋ยวคนดูก็เม้นกระจอกเทอีก
โอ้เดี๋ยวทำให้ดูเลยว่าการยิงหัวนัดเดียวเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไม่รอช้าเดี๋ยวเราเริ่มเล่นเลยอันนี้ก็เป็นเกม Free Fire EP แรกของผมนะก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยถ้าอยากให้ผมสองคนทำคลิปต่อๆไปสำหรับเกม Free Fire นะอ่ะ มึงจะมีแต่งตัวอะไรไหมกูชุดนี้เลย
กูก็ชุดนี้เลย
โอเคนะจัดอันดับแล้วนะ
จัดเลย
ไปกูอยากรู้อ่ะใครจะมาสู้เราได้วะเรานี่คือแบบน็อตเด้งโน้ตเด้งถ้าเราเข้ามาในวงการเนี้ยกลับมาเข้าในวงการนี้อีกครั้งอ่ะไม่มีใครสู้เราได้นะ
ใช่เหรอ
จีนงจีเนี่ยที่สู้เราไม่ได้เลยนะ
โอ้ยมัวแต่โม้อุ้ย
ใครบ้างวะเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยนี่เป็นไงบินเลยบินข้างนอกอ่ะขี่ม้าเลยอ่ะ
โหน่าจะมันว่ะยิงต้มตามต้มตามโอ้ย
ใครก็ได้อ่ะขอแค่ตึงกว่าผมแค่นั้นแหละบ้านฟ้าเลยไหม
เอาเลยเหรอ
เขาบอกว่าบ้านฟ้าคนตึงๆลงเยอะนะ
เหรอ
แต่ไม่เอาดีกว่าเนาะ
เอาดีกว่า
คือตั้งหลักก่อนไม่ได้แบบกลัวนะไม่ได้แบบกลัวนะแต่ตั้งหลัก
ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนอยากยิงหัวคนน่ะ โอ้ย
สำหรับน้องๆหนูๆใครอยากเล่นด้วยก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะศัตรูกำลังใกล้เข้ามาว่ะ
ไปสุสานนะกูไปสุสานนะ ใครขึ้นอะไรอ่ะ
กู
ตกใจหมด
โอ้ยตะเลิดไอ้ห่าเอ้ย น้องช่วยกูด้วยน้อง
เดี๋ยวดิกูเห็นคนเนี่ย
เดี๋ยว
เรียบร้อย
มึงเห็นคนแต่ว่ามันใครเนี่ยใครเนี่ยอีหานี่อีนาง
เฮ้ย ยิงไม่โดน โอเคใครวะโน้ตมึงเจอคนเหรอ
เฮ้ยกูกำลังจัดการมันอยู่แม่งวิ่งหนีมันกลัวกูเว้ยเจอกูแน่ เฮ้ยมันหนีกระจอกอ่ะนี่กูเจอปืนแล้วมึงเจอกูแน่
นี่นี่เฮ้ย
ระวังนะน็อต
ไอ้นี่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 
จัดการให้หมด
หนีหนีเหรอนี่นี่
โอ้ยน็อตแม่งยิงล้มอ่ะครับอุ้ยสุดยอดว่ะ
เป็นไง นี่เป็นไงอ่ะเป็นไงล่ะ เฮ้ยนี่นี่โอ้โห
นี่
โอ้โหอ่อนว่ะ
เรียบร้อย
ได้ลงแรงไหมเนี่ย
ลงดิ
โอ้โหโคตรอ่อน
ใครเจอน็อตเด้งๆน็อตเด้งๆอ่ะผมเก็บหมดผมบอกแค่นั้นแหละ เจอผมสองคนน่ะร้องหมดอ่ะ
ร้องอูแวอูแวเลย
ร้องกลับบ้านเลยอ่ะเฮ้ยเสียงอะไรวะ
เสียงอะไร
มีคนเปลี่ยนดาบใครปะ
กูนี่แหละ
มึงนะ กลับมาเล่นครั้งแรกก็จะหน่อยแต่แบบตึงอยู่แล้วผมอ่ะใครที่แบบคิดว่าผมกากอ่ะมาเล่นกับผมได้
ปืนแม่งไม่ค่อยมี 1-1เลย
1-1ได้ไงอ่ะต้อง2-2ดิ
2-1ก็ได้แต่คุณ1นะผม 2ยังไม่เจอใครเลยได้ของครบยัง
เจอใครปะ ฮะ ยังเลย
เขตปลอดภัยลดลงแล้วว่ะไปตรงไหนวะ
ไปตรงไหนก็ได้อ่ะ เฮ้ย ตกใจไปงั้นนะจริงๆไม่ได้กลัวในแมปนี่มีกูคนเดียววะนี่
กูว่าแล้วแหละ
โชว์ดาบไฟไป
กุญแจคลังแสงกูซื้อกุญแจคลังแสงแม่งเลย
มึงซื้อทำไมอ่ะ
ฮะ ก็มันมีคลังแสงแล้วไงที่แบบอาวุธลับอ่ะ
เฮ้ย
กูเห็นคน มันมีคนอยู่กับกูอ่ะ
กูกำลังไป
เฮ้ยโอ้ยยิงขาเลยเปลี่ยนปืนก่อน
มันอยู่ไหน
อุ้ย
ฮะ
มันไปทางนู้นแล้วเห็นไหม
ไม่เห็นเลย
นู้นเลยข้างหน้านู่นเรียบร้อยล่วง
อ๋อ
วิ่งหนีเหมือนกับบอทเลยอ่ะพี่แก สงสัยมันกลัวว่ะ
เคยเห็นน็อตเด้งๆโน็อตเด้งๆอยู่ในแมปคือกลัวเลยไง ในครั้งแสงมีอะไรบ้างปะ ฮะไม่รู้เฮ้ย
ไม่รู้เฮ้ยอะไร
ปืนเฮ้ยเปิดเลยเปิดเลยน็อต
ปืนอะไร
ไม่รู้เยอะแยะเลยกูจะเอาเปิดดิ
โอเคโอเค
สวย
มีอะไรบ้างนะ
โอ้ยโห ลูกซองลูกซองเรียบร้อยโห
เขาเรียกปืนอะไรบ้างไงฮะเหลือต้อง42คนมันไปอยู่ไหนหมดวะน็อต
โหทำไมเหลือเยอะจังเฮ้ยแต่ระวังนะ
เฮ้ย เฮ้ยโดนหัว โดนหัว
โดนไหม
แดงเถือกแดงเถือก
จริงเปล่าของเท่ว่ะเฮ้ยไอ้น็อตแม่งโคตรตึงโคตรตึงอ่ะ
เมื่อกี้ ยิงหัว
ทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมทุกคนว่าผมสองคนจะได้ที่เท่าไหร่คอมเมนต์บอกหน่อย
เนี่ยอะไร
แต่ว่าผมสองคนผมว่ายังไงก็ได้ที่หนึ่งผมบอกแค่นั้น หรือเปล่าเฮ้ย
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลัง
ยิง
เดี๋ยวใจเย็น
ได้เปล่าช่วยเปล่า
ขอ หัว เรียบร้อยหัว
โอ้โห
แตกอ่ะ ผมบอกแค่นั้นอ่ะ
สามให้
บอกเลยเห็นจะจะเมื่อกี้แดงแดง เห็นจะจะ บอกเลยเห็นจะจะเมื่อกี้แดงแดง เหลือ33ตัวนะครับ
มันไปไหนกันหมดวะโนต
สงสัยกลัวว่ะกลัวมันไปซ่อน ทุกคนไอ้นี้มันคืออะไรเนี่ย ทุกเกมแม่งถามแต่คนดูอ่ะคนดูคงจะว่านะ
ไม่ว่าหรอคนดูเขาชอบไม่ถามไงถ้าเราไม่รู้อะไรก็ถามคนดูไงรู้สุด
เฮ้ยกระทะ โอเคทุกคนบอกผมด้วยเด้อว่ามันคืออะไรก็คอมเมนต์บอกเลยแต่ละอย่าง
คนดูเขารู้ทุกอย่างอยู่แล้ว
เฮ้ย อันนี้อะไรนี่นอน
อันไหน
นี่
อันเนี้ยอ๋อชุบชีวิต
นี่โคตรเท่เลยว่ะ ชุบชีวิตคือแบบเวลาใครตายเพื่อมาชุบตรงนี้เราก็จะได้เกิดใหม่ใช่ไหมทุกคนโอ้ยรถโคตรสวย
ไป
เอา
เราไปบึ้นรถกัน
ไป มา
อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยไปนู่นเลยไปนู่นเลยไปนู่นเลยข้างบนข้างบน
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
กูว่ามันต้องอยู่ในนี่แน่นอนเลยว่ะ ไอ้เดี๋ยวอะไรเนี่ย
อะไร
เนี่ยทุกคนคืออะไรวะเนี่ยสร้างเอาลองดู
ไอ้ดรอปว่ะเฮ้ยเขายิงกันหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยข้างล่างเขายิงกัน
ไหน
ข้างล่างฝั่งนี้ เฮ้ยนี่นี่
นะ บวก
นี่เฮ้ย
มา
มันวิ่งหนีอะไรมาวะ เฮ้ย เฮ้ยคนเนี่ย
ระวังนะ
คนเฮ้ย
เฮ้ยโหมึงยิงไอ้ไก่ดุย
ฮะ
น็อตเด้งๆยิงไก่ดุยเมื่อกี้เห็นชื่อ20คนสุดท้ายนะ
มันไม่เห็นกูไงกูเก็บเสียงอะ รถดูหลังให้ด้วยนะไม่ใช่
เฮ้ยโหเรียบร้อยมึงเจอ
นี่รถมาช่วยหน่อย
เฮ้ย หัวแตก หัวแตกหัวแตกไป
เรียบร้อย
ลากหัว
เฮ้ยมีคน
ลากหัวเรียบร้อยลากหัวไปดิ
โอเค
เยอะเลยว่ะ คือหัวหมดอ่ะกูบอกแค่นั้นเนี่ย
เฮ้ยเหลือ6ตัว
แดงแดงเจ๋ไว้กี่นี่คือกูบอกเลยเมื่อกี้ เลข2ตัว น็อตจะพึ่งเลยมาเข้ามาในวงก่อนอย่าเพิ่งยิง
เฮ้ยมันยิงกู
อย่าเพิ่งยิงน็อต มาเล่นเชิงกับมันหน่อย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยคน
มาน็อตดู
ตัวนี้เก่งตัวนี้เก่ง
ตัวไหน
มันยิงกู
เอามาก่อนมาก่อนรู้ๆ
มันตามกูมา
เข้าวงเข้าวงเร็วมาเล่นเชิงกับมันก่อนเล่นเชิงกับมันก่อนอย่าเพิ่งรีบยิง
เฮ้ยเฮ้ย มาดิมาดิมาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหน้าข้างหลัง
เนี่ย อุ้ยมาก่อนมาก่อนเร็วๆน็อต
เฮ้ย
มาก่อนอย่าเพิ่งยิงเราต้องรอให้แบบ
เฮ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ แม่งยิงกูก็เจ็บ
โห
โน้ตช่วยกูด้วย
เดี๋ยวกูเอากระทะไปฟาดเลยโอ้มึงทำไมร้องให้ช่วยเฉยอ่ะเอา มึงดูกูเหรอกูจะกระทะไปฟาดเลย กระทะไปฟาดเหรอกูฟาดให้ดูดิมันน่าจะเป็นเพื่อนกันนะเนี่ย
ใช่ไหม
เดี๋ยวกูจะกระทะฟาดให้ดู
อยู่ไหน
นี่กูวิ่งตามมันอยู่
วิ่งหนีอะไรล่ะนี่
โอ้ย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 
เออ
เหลืออีกหนึ่งน็อตเอากระทะไปฟาดมาดิ
หนึ่งตัวเหรอ
ยังไงก็ที่หนึ่งผมบอกแค่นั้นแหละ
เฮ้ยมันจะตึงเกินไปหรือเปล่าน็อต
กลับมาเล่นคือที่หนึ่งเลย
เอาเลยเหรอที่หนึ่ง เอ้ย
กลับมาเปิดตัวเกม Free Fire คือที่หนึ่งเลยคลิปแรกที่หนึ่งเลยเหรอเนี่ย ฮะ
ไหนอยู่ไหน
นี่ไงโอ๊ยโอ๊ย
อยู่ไหนวะ
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บน็อตเจ็บเจ็บโอ้โหกูฟาดไม่โดนเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยโดนหัวโดนหัว
มันพักไว้ฮะกูฟาดเมื่อกี้ตั้งหลาย
หนีว่าหนีเฮ้ยมันหนีไปไหนวะ มันหนีกูเนี่ยเอ้าไอ้ห่านี่
กูว่ามันกลัวนะน่าจะเป็นเด็กใหม่ว่ะเด็กเพิ่งฝึกเล่น Free Fire อ่ะ
ใช่ไหมเฮ้ยมันวิ่งไปหนีไหนกูเนี่ย นี่นี่
เรียบร้อย
โอ้โห
โอ้ย ก็ที่หนึ่งอ่ะครั
อุ้ย
บไปไงนอนกูยังสะใจว่ะขออีกสั
ฮะ เออ อีกสักทีไป
กเกมมาลองเล่นเห็นไหม
ฮะ
เล่นไอ อะไรนะ
เล่นอะไร
เขาเรียกอะไร 4v4 เฮ้ย โก
เฮ้ย
โอ้โหขึ้นโกอะครับ
จัดอันดับด้วยอ่ะ
จะนั่นจำดิ มา ขอ 4v4 สักหน่อย มีเพื่อน2คนนะไม่เป็นไรเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมแบกให้ไม่ต้องโน้ตแดงๆเนี่ยผมแบกเองไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวผมแบกเดี๋ยวผมแบก
มาเลย 4v4 อ่ะผมแบกผมบอกผมเก็บหมดเลยไม่ต้องกลัวนะเพื่อนนะตามกูมา
ใช่เหรอ เออกูตามอยู่นี่ไง
รอตรงนี้
อุ้ยมึงกลัวเหรอบุกเลยเฮ้ย
นะ เฮ้ยกู
อะไรอ่ะ
โดนอะไรวะเพื่อนกูโดนว่ะ
เฮ้ยน้อง เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูหัวเรียบร้อยเป็นไง มึงเอาปืนมันมายัง อ้าวชนะเหรอครับเนี่ย
อ้าวชนะเหรอ
ชนะเฉย
เอากูแอบจนชนะเมื่อกี้ใครได้คิวเฮ้ยมึงเล่นปืนเดียวกับกูเลยไม่ได้นัดนะแต่เล่นปืนเดียวกัน น็อตลุยกับกูเปล่า
มาตามมา เนี่ยทางนี้แหละมันจะอยู่ทางนี้
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 โอ้โห เออ
เรียบร้อย
อืมโอ้โห
เรียบร้อย
แม่งมันมีตัวหนึ่งยิงกูโคตรเจ็บอ่ะ
อย่ามาทำกับผมสองคนอย่างนี้ผมบอกแล้วดู ลายผมมั่งดูลายสักผมมั่งดูหน้าผมมั่งนะมันตึงขนาดไหนโอ้ย
ไหนหน้า
มึงยิงได้กี่ตัวละ
ไม่รู้อ่ะดูไง
ไม่รู้กูก็ไม่รู้อ่ะกูยิงได้กี่ตัวเนี่ย ใครเดินมา
เอ๊ะ
เรียบร้อย
โอ้ยไอ้โน้ตล้านกูนี่หว่า
ไม่ได้ล้า
โคตรขี้โกงเลย
เฮ้ยใครโดนวะ
แอบทำไม แอบทำไมอู่ลากหัวครับแอบทำไมล่ะครับ
เรายังไม่ตุยกันเลยนะเนี่ย
เออ
ดูแล้วผมสองคนตึงสุดอ่ะ
เออ
เนี่ยคือแบกเลยเดี๋ยวผมจะเอาไอ้วอลไปตั้งเอาไอ้ซองไปงัดนะทุกคนใครหน้าไหนก็มานะเดี๋ยวเอาผมนี่มา
มาดิ นี่
อยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย เออเฮ้ย
โอ้ย โอ้แม่ง เฮ้ย ได้ไหม
นี่แน่นี่แน่ นี่แน่
ก็ที่หนึ่งทั้งไอหมดไอแม็กทั่วไปกับ 4v4 อะครับน้องๆอะไรวะ
เออ อ่อนเกิน มีใครตึงกว่านี้ไหมอ่ะขอเสียงคนตึงๆหน่อยเมนชื่อไว้ก็ได้อ่ะ เออ
กูขออีกสักรอบอ่ะ
มาดิแม่ง
ขอเป็นโหมดทั่วไป
คันไม้คันมือเหมือนกัน
โหมดทั่วไปแต่เป็น4คน
ลองดูลองดู
เอาง่ายๆใครที่จับคู่มาโดนผม2คนอ่ะถือว่าโชคดีคือไม่ต้องกลัวว่าแบบจะอ่อนผมแบกผมไหวแค่นั้น
ลองลุยดูเลยไหม
เอาเลยดิได้คงได้ของก็ลุยเลย
โอเค
ก็ตอนนั้นเราก็รอของนะเฮ้ยใครเนี่ย
มา เฮ้ย
เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยทรงตึงนะแมตช์รอบนี้ทรงตึงนะน็อต
เฮ้ยถ้าอยากให้ผมเล่นอีกนะทุกคนนะคอมเมนต์ไว้เยอะๆนะครับผมเฮ้
ไปบ่
ลงเลยลงเลย โหดโหดขอแบบตึงๆ เอาไปไหน
อะ
ไม่ไปข้างหลัง
กูหนี
น้อยมึงหนีเหรอ
อ่า
เอาไอ้ห่าลากนี่โอ้ หนีกูเฉยแล้วกูจะเอาอะไรไปสู้เขา4 รุม 1กูก็ตุ๋ยอะดิ
เฮ้ย กูขอมันนอนในเต็นท์ก่อนดิฮะ
โอ้ไม่หลอกกูเลยอ่ะแล้วกูอยู่ไหนเนี่ย
มึงขอให้โชคดีนะเฮ้ยน็อตระวังนะ
ขอปืนก่อนได้ไหม
เฮ้ยใครโดนวะ มาถึงโดนกันแล้วว่ะ น็อตระวังนะ
เออ ปืนยังไม่ครบ
โอ้โหเต็มเลยว่ะขึ้นเต็มเลย
มึงอยู่ไหน
เฮ้ยโอ้โห
ไง
โดนหัวเลยว่ะ
มึงโดนเหรอมันตึงไหม
โปไอ้ห่า
มันกี่คนกี่คน
โอ้ยเยอะอย่างมา โห โปไอ้น็อตโป
เอาดิ
เฮ้ย
เอาดิ
น็อตเข้าไปในกำแพงระวังระวังครับนั่นข้างหลังข้างหลัง
ไปกัน
อะไรนะ
ฮะ
มึงว่าอะไรนะเมื่อกี้หนีก่อนอ๋อวิ่งก่อน
วิ่งก่อนวิ่งก่อน แม่งตึงว่ะ
อุ้ยเมื่อกี้มึงจัดการได้ปะ
ตัวนึง ขอตึงๆเป็นไงล่ะ
กูลงตายก่อนเลยเหรอเนี่ย
มึงจะรีบตุยไปไหนล่ะโอ้
ไม่ได้รีบมันโป๊ไปแกมันลุมเนาะ เหรียญสี่เหรียญ100เหรียญแล้วไปชุบดิไปชุบไปชุบ เฮ้ยได้แล้วนะได้แล้ว เพื่อนซุปเพื่อนซุปกูอยู่ตรงเพื่อนก่อนเดี๋ยวกูหาของก่อน
เออเฮ้ยอยู่ไหนวะ
เป็นไงบ้าง โอเคอยู่ใช่ไหม น็อต มึงว่าไง
ช่วยกูหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย น็อต
เรียบร้อย
เรียบร้อยล้มเลย
โอ้ เฮ้ยแล้วมันยิงกูเจ็บเลยอ่ะ
เพื่อนก็โดน
เออมันไปทางเดียวกับกู
เฮ้ยครั้งนี้แม่งเจอโปรว่ะโน็อต
เออ
เกิน
มันยิงคมเกินโน้ตสู้ๆนะเว้ย
โอเค24คนกูเก็บหมดอ่ะกูบอกแค่นั้นแหละ
ใจเย็นๆ
ก็ดูเดี๋ยวมันมาทำกับทีมคุณภาพอย่างเราได้ไงอ่ะ
เออว่างั้นแหละ
นี่เดี๋ยวอันนี้คืออะไรวะ
จะรู้ไหมล่ะ
คืออะไรวะ
เฮ้ยชุบชีวิตขวามือขวามือมีที่ชุบชีวิตเห็นไหมแบบขวามือเนี่ยนั่นแหละเห็นไหมขวามือ
ใช่
ไปเร็วเร็วเร็วเอออย่างนี้แหละ
อ้าวกูยึดจุกสุดชีวิตแล้ว
แล้วมึงก็รีบ หนีแล้วมึง
ไม่หนี กูสู้ได้ทุกทีมอ่ะมาเถอะ อุ้ยไหน
โอ้
แม่ง ยิงพลาดว่ะ ไอ้น็อตกูยิงพลาดว่ะ
ได้ยังไง
เฮ้ยระเบิด
อะไรระเบิด เฮ้ยเป็นไงวะ
กดมั่วเลยกู
ไหนกูยิงแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
อยู่ไหน
หลังความจริงมันอยู่หลังตู้มันน่าจะเข้าในบ้านมั้ง
เดี๋ยววะไม่เห็นเลย
แต่กูไม่มีลูกกระสุน
ไหนวะเฮ้ย
เป็นไง
เฮ้ยน็อตล้ม เออเยี่ยมมาช่วยหน่อยเยี่ยมช่วยหน่อยเร็ว
ไหนมึงจะเก็บ
ฮะ
ไหนมึงจะเก็บ
เอา
เหลือ12คน
เฮ้ยเพื่อนเราอะ
12คนเท่ากับ3ทีมเหลือประมาณ3ทีมว่ะ
เอาว่ะอุ้ยเพื่อนคนร้ายเป็นกำลังใจด้วยเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน
ไม่ทันแล้วเนาะไม่ทันแล้ว ที่ชุบหมดแล้วอ๋อมึงมีเหรียญเหรอ
นี่เออ
โอเค ตามกูมา
ปืนกูไม่แรงเลยอ่ะ ทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยครับทุกคนขอคนละไลค์เพื่อที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเท่านั้น
เฮ้ย เฮ้ยข้างล่างข้างล่างเห็นแล้ว
ไหนอยู่ไหน
โอ้โหแม่ง ไม่โดนเลยว่ะ
โอ้ยิงยังไงไม่โดน
เฮ้ยข้างล่างว่ะมันไปอยู่บ้านข้างล่างน็อต อยู่ตรงนี้แหละ อยู่ตรงหินนะน็อต น็อต ไปเจอแล้ว
ไปในหมู่บ้านไหม
ไม่ต้องหยุดรอตรงหินก่อนมึงอะ รอวงก่อนเรายังไม่รู้ว่าวงอยู่ไหน
เฮ้ย
ใครเก็บเสียงไว้ฮะ
ข้างหลังข้างหลัง เฮ้ยชุบชีวิต เฮ้ย มันเป็นไง
พี่วงบีบว่ะ
ทำไม
เฮ้ยข้างล่าง
โอ้ยโอ้โหคนแม่นโน้ตกูจะยิงหัว
เออ กูก็ยิงกู
ขอให้รอดไปตรงหินก่อน แล้ว ทำไมทำไม่เป็นไรนะ นี่มันน่าจะใช้อันนี้เนี่ยเอ๊ะมันมาวะ
เดี๋ยวกูดักให้ แตกหนึ่งนะ โอ้ยโดนป่ะน้อยฝั่งนี้ฝั่งกู อ้อมไปแล้วมันอ้อมไปแล้วตรงหินกันหลบตรงหินเพิ่มยาให้เต็มเพิ่มยาให้เต็ม
ไม่มี
ไอ้
โอ้โห
เพิ่มไม่ได้ ที่สอง ถือว่าโอเคละ
โอเคโอเค
แม่งโคตรเดือดเลยว่ะมันโกงทุกคน
เออ
ถ้าไม่งั้นคือผมที่หนึ่งแล้วเมื่อกี้ ชอบไหมทุกคนชอบผมเล่นเกมไอ้ Free Fire ไหม
ถ้าชอบก็กดไลค์มา
สงสัยเราก็คงจบการเล่น Free Fire ครั้งแรก
โหตื่นเต้นเลย
ถ้าอยากให้แบบมี EP ต่อไปก็กดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์เนี่ยให้มีคนเข้ามาดูเยอะๆ100,000ไปเลย
100,000เลยเหรอ
100,000เลย EP แรกเอา100,000ไปเลยอ่ะสาธุเลยเนาะโอเคก็เจอกัน
โอเค
EP หน้าครับผม